เลื่อนแจกเงินคนละครึ่ง plus ข่าวนี้จริงไหมมีคุณผู้ชมถามมานะครับอ่ะไปตามข่าวให้กับข่าวสตางค์มีเดีย ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อย่างที่หลายคนนะครับทราบกันนะว่าช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการไว้อาลัย กับแม่หลวงของแผ่นดินของเรานะครับ แล้วก็มีหลายอย่างที่ต้องเลื่อนออกไป หลายคนก็เลยกังวลถามว่าเอ๊ะคุณสตางค์แล้วคนละครึ่ง plus ที่จะมีการใช้สิทธิ์วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้เนี่ยจะมีการเลื่อนออกไปไหม สตางค์ไปเช็คข่าวมาจากทางเว็บไซต์คนละครึ่ง plus dot com แล้วนะครับ ทุกอย่างยังคงอยู่ในตามไทม์ไลน์เดิม วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้คุณผู้ชมสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ได้ตามปกติตามที่รัฐบาลได้วางแผนไว้ ไม่มีการเลื่อนแต่อย่างใดนะครับ ตอบเคลียร์ชัดนะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ คุณสามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้ หรืออีกหนึ่งช่องทางพิเศษครับ ตอนนี้สตางค์เปิดเพจข่าวสตางค์มีเดีย คุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์นะครับ และใครที่มีคำถามที่อยากจะแชทนะครับในเพจ Inbox เนี่ยก็ไปกดติดตามแล้วก็แชทมาได้เลย สตางค์จะได้ตามข่าวของคุณได้เนาะนะครับ แล้วก็ใน YouTube เนี่ยก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย ใครที่อยากจะถามคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ก็ได้ คอมเมนต์มาแล้วก็จะไปตามข่าวให้ แล้วเจอกันใหม่ข่าวหน้า อย่าลืมนะครับ เจอกับสตางค์ได้ที่ Facebook และ YouTube นะครับ